สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเดิมนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนเพื่อนๆทำขนมหัวเราะค่ะ เป็นเมนูขนมโบราณที่หาทานยากมากๆเลยนะคะ แต่ที่จริงแล้วเมนูนี้นะคะทำง่ายมากๆเลยค่ะ ส่วนผสมก็มีไม่เยอะนะคะ รสชาติก็จะหวานหน่อยๆนะคะ แล้วก็มีความกรอบนอกนุ่มในค่ะ เป็นอีกเมนูขนมหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ส่วนผสมกันเลยค่ะ วัตถุดิบและส่วนผสมที่ต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีดังต่อไปนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือแป้งสาลีอเนกประสงค์ น้ำมันข้าวโพด หรือว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีไข่ไก่2ฟอง เกลือป่น น้ำตาลทราย ผงฟู แล้วก็งาค่ะ ส่วนผสมเท่านี้เองค่ะ เรามาเริ่มผสมกันเลยนะคะ เราจะใช้ไข่ไก่2ฟอง น้ำตาลทราย 5 ช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือป่นครึ่งช้อนชา ใส่3อย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เริ่มคนผสมให้พอเข้ากันก่อนค่ะ คนจนกว่าน้ำตาลทรายเนี่ยจะเริ่มละลายนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปทำในขั้นตอนต่อไปกันค่ะพอน้ำตาลทรายเริ่มละลายนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเติมน้ำมันพืชลงไปนะคะ วันนี้มาม่าใช้เป็นน้ำมันข้าวโพด อยู่ที่ 90 มิลลิลิตรค่ะ จากนั้นก็คนผสมนะคะ ให้ส่วนผสมเนี่ยเนียนนะคะ ก็จะมีความเข้มข้นแล้วก็ดูละมุนขึ้นค่ะ จากนั้นเราจะมาเติมแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไป 250 กรัม ตามด้วยผงฟูอีก 1 ช้อนชาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้พายนะคะ คนผสมให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากันดีค่ะ ส่วนผสมสูตรนี้นะคะ จะผสมได้ง่ายค่ะ เราใช้เวลาแค่ประมาณ 1-2 นาทีเท่านั้นนะคะ ส่วนผสมก็เริ่มเข้ากันค่ะให้คนจนกว่าส่วนผสมเนี่ยจะไม่ติดภาชนะนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ ก็เริ่มใช้ได้แล้วค่ะ สังเกตดูว่าส่วนผสมเนี่ยไม่มีเม็ดแป้งขาวๆก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ แป้งเนี่ยก็จะมีความนุ่มเหนียวดีมากๆเลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราจะพักแป้งทิ้งไว้สักประมาณ 10 นาทีค่ะในระหว่างนี้ก็ให้เพื่อนๆเตรียมงาขาวหรือว่างาดำนะคะ วันนี้งาขาวของมาม่ามีนิดเดียวค่ะ ไม่พอนะคะ เราก็จะมาเติมงาดำลงไปด้วยนะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะ ส่วนของงาเนี่ยเพื่อนๆสามารถปรับรสเพิ่มเอาตามชอบได้เลยนะคะ พอครบเวลานะคะ เราก็จะมาทำการเอาแป้งเนี่ยคลุกงากันเลยค่ะ จับแป้งขึ้นมานะคะ เอาก้อนพอประมาณอย่าให้เล็กแล้วก็อย่าให้ใหญ่จนเกินไป จากนั้นให้เพื่อนๆกดกับงานะคะ คลุกลงไปแบบนี้เลยค่ะ วิธีการนี้นะคะก็จะช่วยทำให้เนี่ยงาติดขนมได้เป็นอย่างดี แล้วเวลาทอดเนี่ยงาเขาก็จะไม่หลุดออกง่ายค่ะ พอคลุกงาเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เพื่อนๆปั้นให้เป็นก้อนกลมๆแล้วพักเอาไว้นะคะ นี่นะคะ จับแป้งขึ้นมากดลงไปในขนมแล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆ ประมาณนี้ใช้ได้แล้วค่ะ มาม่าจะมาทำให้ดูแบบเร็วๆอีกหนึ่งก้อนนะคะ หลังจากปั้นขนมเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เตรียมมีดนะคะ เราจะมาผ่าขนมเนี่ยให้เป็น กากบาทนะคะ เวลาที่เรานำขนมไปทอดเนี่ยเขาจะได้บานออกมาสวยงามค่ะ ผ่าความลึกประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำไปทอดกันเลยค่ะ วิธีการทอดนะคะ ให้อมน้ำมันน้อยที่สุดค่ะ ให้เพื่อนๆตั้งกระทะเปิดแก๊สไฟกลางในขั้นตอนแรก จากนั้นนะคะ ใช้ตะเกียบลงไปจุ่มนะคะ รอจนกว่าน้ำมันของเราเนี่ยเริ่มร้อนได้ที่ค่ะ พอน้ำมันร้อนได้ที่เนี่ยก็จะมีฟองอากาศขึ้นมาจากตะเกียบแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำขนมเนี่ยใส่ลงไปได้เลยค่ะ พอนำขนมใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะมาปรับแก๊สเนี่ยเป็นไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ให้เบาแก๊สลงค่ะ ขนมของเราเนี่ยจะได้ทอดจนสุกถึงเนื้อในแล้วก็ไม่ไหม้ง่ายนะคะ และที่สำคัญค่ะ ถ้าหากน้ำมันของเราเนี่ยร้อนได้ที่นะคะ เวลาหย่อนขนมลงไปเนี่ยเขาก็จะเริ่มฟูขึ้นค่ะ พอใส่ขนมลงไปแล้วรอสักครู่หนึ่งให้ขนมเริ่มเซ็ตตัวนะคะ จากนั้นเราก็จะเริ่มหมั่นคนไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้ขนมเนี่ยมีความร้อนทั่วถึงกันนะคะ ให้เพื่อนๆหมั่นคนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านค่ะ ประมาณนี้นะคะ ขนมเนี่ยเริ่มกำลังบานสวยขึ้นมาแล้วนะคะ พอเพื่อนๆทอดจนขนมเริ่มเป็นสีทองอ่อนๆนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยตักขึ้นได้เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราทอดเสร็จแล้วเนี่ยขนมยังจะมีความร้อนอยู่ค่ะ ขนมของเราจะได้ไม่ไหม้นะคะ ถ้าเราทอดจนสีเข้มเกินไปเนี่ยขนมอาจจะมีรสขมได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมหัวเราะนะคะ เมนูขนมไทยง่ายๆค่ะ ที่เพื่อนๆสามารถนำไปทำทานเองได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็ยิ่งถ้าเพื่อนๆนำไปทานคู่กับกาแฟตอนเช้าๆนะคะ ก็เข้ากันดีมากๆค่ะ ยังไงอย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าหากถูกใจคลิปนี้มาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ